ยัง
หนึ่งสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลย นู่นนู่นนู่น
โอ้จะมองเห็นพ่อได้ไง
ดูเราดูเรา ดูเราน่าจะยกฝูงนะ
ได้เหรอ
กุ้งว่ะ
มีตัวเหรอ
กุ้งว่ะ มีอยู่แล้วโอ้ขับนี้ อืม
มีกุ้งเหรอ
มีอยู่
ก็บอกให้ลงเรือ
โอ้
อุ๊ยพ่อได้
พ่อพ่อพ่อ
ดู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 
พ่อพ่อ
ใคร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 ของใครเป็นของใครหมัน
ของเบิร์ดก็หมาน
ของเบิร์ดหมาน
ของเบิร์ดก็หมาน
อุ้ยของพ่อเป็นฝูงเลย
เออแต่พ่อได้เยอะว่ะอุ้ยพ่อได้เยอะกว่าว่ะเบิร์ด
มันล่อง ตัวใหญ่ตัวเล็ก
เฮ้ย เออ
เอาหมดเอาหมด
ตัวน้อยอ่ะ ตัวครับท่าน ไม่ขาด
ได้ฝูงอ่ะ
รู้เรื่อง
นี่ไปละ
กลับไปแล้วเพื่อนมันมาเรียกแล้ว
เออจิบจิบแล้ว
มันมันอยู่เป็นคู่ไง
เออ โอ้โหดิ้นว่ะดิ้น มีปุ๊กปักอีกแล้ว
เจ็ดศอกเจ็ดศอกสามเซนครึ่งครับโซ่กลมเอ็นหนา ก็หวานดีเหมือนเดิมนะครับเต็มแหครับผม
โอ้ยพ่อฝูง พ่อได้ฝูง โอ้โหแม่คางดำตัวเบลอเลยแม่
ฝูงครับฝูงครับ
อืมเสียใครด้วยหนึ่งสองสาม อือหือโซ่กลมมันดีอย่างนี้นี่เองใช่ปะ
โซ่กลมก็ดีเหมือนกัน ถ้าโซ่ยาวหมดมาซื้อโซ่กลมก็ได้นะ
นี่ ดีเหมือนกัน
ดีเหมือนกันครับ
ไม่รู้ว่าโซ่คงแบบนี้ นั่น
มาว่ะ
มาเป็นฝูงเลย
มาปะ
ว้าว
มาว่ะ
ได้เรื่อย
มาฝูงว่ะ
ๆผมจ้า
เฮ้ยได้ปลากระบอกด้วยอ่ะ
อืม
ใช่ปะอุ้ยอุ้ย ปึ๊บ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 
ได้ตลอด
โอ้โห
โตแล้วนะ
เอาสะพานเอ้ยเอาขอบสะพานออกดีข้าวหวานได้แน่นอน
เนาะ
เออโดนแล้ว
กุ้งกระโดดว่ะ
โดนแล้วมั้ง
โดนแล้ว
ไม่เห็นโดนเลย
โดน
อ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ย อุ้ยมาเป็นฝูงเลย
หวานยังไงได้มาเป็นฝูง
ผมใหญ่
มาอีกแล
บอ้ก
ว โอ้ ได้อยู
ทางดำทั้ง่นั้นเลย
<laughs> ได้อยู่ โอ้โหเฉียวกิ่งไม้ไปนิดนึง ดอนตัดไม่หมดเหรอ
หมดแล้ว
ขาวมันกินปลาดิบๆเนี่ยเดี๋ยวพี่เรือนมันขึ้น อุ้ย
ไม่หรอกบอกยอมนี้ยอมยอมคิดอิ่มก่อน
อุ้ยปลากระบอกมาด้วย
อุ้ยนอนมาเลยครับปลากระบอก
เรื่องเรือนเรื่องเรือนไว้ที่หลัง
<laughs> เน้นอิ่ม
เฮ็ดอิ่มไปก่อน
พ่อมาอีกแล้วพ่อ กลางๆเลย
โอ้ไปเขย่าเลย
อืม ปลากระบอกใหญ่
โอ้ยปลากระบอกแม่ต้องทำเลยเนี่ย ทำเลย เอารถมา
เป็นฝูง
ได้พอได้ฝูงเหรอ
เป็นฝูงเลย
รถมารถมา ระวังรถมา
อ๋อรถมา
โอ้ได้ฝูงพอดีเลย
เออตัวงี้เขา
เฮ้ย
แกถ่ายพ่อเลย
ยังชั่วหน่อย
นี่ไงถ่ายอยู่
ไก่กุ้งก็มีเจ็บล่ะ
อ๋อไหนล่ะมองไม่เห็น
เพิ่งมีตัวหนึ่งเนี่ย
ไหลกุ้ง
นี่ เฮ้ยตัวไซส์นี้กำลังสวยงามว่ะ มาเลยมานี่ก็ได้เนี่ยสลับเป็นคนละที ฝีมือใครฝีมือมันสลับกันเลย
แม่ก็แช่น้ำไว้ดิ
อืม
อืมตักน้ำมาแช่ดิ
แม่ก็คัดตัวไว้ที่จะเอาไปไหนอะ
เออ โดนแล้ว
อุ้ยแล้วโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
อุ้ย
โดนฝูงใหญ่เว้ย
โดนแล้ว เริ่มมาแล้วว่ะ ริมอ่ะ
มาแล้วมาแล้วล้อริมล้อริม
เออเลาะริมแล้ว
น้ำล้นตลิ่งอะตรงนั้นจะเยอะ
โดนฝูงโดนฝูง
เอ้ย ได้
ตัวใหญ่ด้วย
อืม
จะถ่ายพ่อตรงนั้นนิดนึงกินแล้วเราก็มาสรุปสรุปปลาหรอก
เออ มันอยู่เวิ้งพอดี นี่พ่อก็ได้สองช็อตว่ะ
อุ้ย
หนูครับ เจ็ดศอกสามเส้นไผ่ลุงนะอ่าโซ่กลมครับผม รุ่นสองพันสองพันยี่ห้าโซ่ยาวหมดก็มาซื้อโซ่กลมก็ได้นะใช้ดีเหมือนกัน <laughs> ราคาถูกกว่าด้วยเนาะ
ถูกกว่า
กว่าไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับปลาครึ่งครึ่งถังแล้ว พอกินแล้วครับผม
นั่นมันมันได้ช่วงพอดีเมื่อกี้เลยไม่ตัว
นะโอเคมีตัวเป็นโดนครับ ไม่โดนวันนี้พรุ่งนี้วันใหม่ครับ บ๊ายบาย